สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านทุกทุกคนเลยนะคะ มาพบกับช่องคุณนายไอเดียกันอีกแก้ว วันนี้จะมาปลูกคุณนายแหวนเพชร ให้ดูกันนะคะที่ลงดินให้เป็นพุ่มๆฟูๆแบบนี้เลยให้สวยเลยนะคะ ว่ามีวิธีปลูกกันอย่างไง ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องขุดดินทำแปลงมูลให้สูงๆขึ้นมานะคะ ปรุงดินก่อนค่ะ เราก็จะใช้แกลบดิบนะคะ แกลบดิบใส่ลงไปเลยเพราะว่าดินของเราเนี่ยเป็นดินเหนียวนะคะ ดินเหนียวเราเอามาถมเขาไว้หน้าบ้าน ดินเหนียวเนี่ยเขามีสารอาหารเยอะนะคะ แต่ว่าระบายน้ำได้น้อย เราก็จะต้องใส่แกลบดิบ แล้วก็ใส่แกลบดำลงไปเยอะๆหน่อยนึง ใส่แกลบดำเพื่อเพื่อที่จะไม่ให้เขามีน้ำขังอยู่ที่ต้นที่ราก คุณนายแหวนเพชรเนี่ยถ้าเขาถูกแช่น้ำหรือน้ำแฉะเนี่ย เขาก็จะเน่านะคะ เน่าหมดเลย ไม่เหลือเลยนะคะ ยิ่งหน้าฝนตกๆแบบนี้ด้วยเนี่ย ไม่เหลือเลยนะคะ ถ้าเราให้เขาน้ำแฉะกกนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาตัดถอนเนี่ยโอ้โหคุณนายแหวนเพชรเนี่ย คุณนายซื้อไว้ตั้งเกือบเดือนแล้วเนี่ยใบนี่หลวงหมดเลย แต่ก็ยังใช้ได้นะคะ เดี๋ยวลองดู เลยว่าเขาจะขึ้นไหมเนี่ยเป็นแบบนี้เลยใบเขาจะหลวงไปแต่ว่ากิ่งเนี่ยเขาก็ยังดีอยู่เนี่ย เดี๋ยวเขาจะแตกออกมาอีกนะคะ เราก็จิ้มลงไปเลยเหมือนเราดำนาเลยสักสามกิ่งถึงห้ากิ่ง ตัดถอนแบบนี้นะคะ แล้วก็ปักลงไป กำกำนึงเนี่ยได้เยอะเลย ดูให้ห่างกันสักประมาณสองคืบมือหรือหนึ่งคืบมือแล้วแต่ถ้าเราใส่หลายกิ่งเราก็สักสองคืบมือ ถ้าเราใส่กิ่งเดียวเราก็ใช้สัก หนึ่งคืบมือ เนี่ยได้สิบห้าวันเขาก็จะเริ่มแตกกิ่งอ่อนๆแบบนี้ อีกช่วงนี้แหละค่ะเป็นช่วงที่สำคัญเลยกันพวกหนอนเนี่ยจะมากินนะคะ เราก็ต้องใช้น้ำส้มควันไม้ นะคะ หรือว่าจะผสมน้ำมักลกหมูน้ำมักอะไรก็ได้นะลดลงไป เนี่ยพอผ่านอีช่วงตะกี้มาแล้วเนี่ยช่วงแตกใบอ่อนๆเนี่ยเราก็จะเลี้ยงง่ายแล้วเขาก็จะเริ่มแตกกิ่งแตกก้านฟูแล้วนะคะ ฟูติดกันเมื่อไหร่นะเขาถึงจะมีดอกนะคะ อายุนะ อายุของเขาเนี่ยได้ สองเดือนเนี่ยเขาถึงจะเริ่มมีดอกนะคะ ก็จะคล้ายๆกับคุณนายตื่นสายนะคะ คุณนายตื่นสายก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าคุณนายแหวนเพชรเนี่ยเขาจะมีพันธุ์อินเดียเนี่ยแบบนี้นะคะเนี่ยเขา ที่ฟูเยอะๆดอกใหญ่ๆแบบเนี้ยเขาจะเป็นพันธุ์อินเดีย ถ้าแบบนี้เนี่ย ก็จะเป็นพันธุ์มาจากบราซิลนะคะ อ่าเนี่ยเกือบเดือนละเดือนกว่าแล้ว <laughs> ไม่ใช่เกือบเดือนเนาะเดือนกว่าแล้วเขาก็จะเริ่มตั้งพุ่มแน่นนะคะ ถ้ากิ่งเขาติดกันแน่นเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะเริ่มมีดอกให้เรา เราก็จะต้องปลูกไว้ในแดดนะคะ ไว้ในแดดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าเขาอยู่ในร่มเนี่ยเขาจะไม่มีดอกเลยนะคะ มีแต่ใบ แต่ใบเขาก็สวยนะคะ ใบเขาจะออกมา เขาจะเป็นพืชอวบน้ำนะคะ ฝนตกๆแบบนี้เนี่ยเราก็จะต้องรดน้ำส้มควันไม้เขาเพื่อที่จะป้องกันเชื้อรา เพราะว่าเชื้อราจะเกิดขึ้นง่ายอ๋อแล้วขี้วัวไม่ต้องเอามาใส่เลยนะคะ ถ้าใส่ขี้วัวเนี่ย เขาจะพาเชื้อรามาเลยนะคะ เราก็จะใส่เป็นพวก ปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยหมักที่หมักแล้ว ถ้าเป็นขี้วัวนี่ก็จะต้องเป็นขี้วัวที่หมักแล้วนะคะ ขี้วัวขี้หมูที่ขี้ไก่เนี่ยที่ยังไม่หมักเนี่ยเอามาใส่ไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าต้นเขาเนี่ยมีผิวที่อ่อนนะคะ คุณนายตื่นสายหรือว่าคุณนายแหวนเพชรเนี่ยหนาวง่ายนะคะ ผิวเขาจะอ่อนเขาจะอวบน้ำมากนะคะ พอโตแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะดูเลยนะคะ ว่าดินถ้าดินไม่แห้งเนี่ยเราไม่ต้องรดน้ำนะคะ อาจจะรดน้ำเว้นนะคะ เว้นสักวันนึงนะหรือว่ารดวันละครั้งนะ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมีดอกสวยงามมากเลยนะคะ เราก็จะ เอาไปทำได้หลายอย่างเลยนะคะ ถ้าเราปลูกเขาไว้แล้วเนี่ยเราสามารถเอาไปปลูกในกระถาง เอาไปปักในขวดพลาสติกก็ได้ แบบนี้จะเป็นพันธุ์อินเดียนะคะเนี่ยฟูๆแบบนี้เนี่ยเขาบานทั้งวันเลยนะ เราจะปลูกไว้หน้าบ้าน จัดสวนหน้าบ้านก็สวยงามมากๆ เขาก็จะเป็นก้อนๆ <laughs> เป็นผุมๆฟูเป็นก้อนๆแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลย แล้วเราก็จะเอา กิ่งเนี่ยถ้าเรามีกิ่งพันธุ์แบบนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถปลูกขายได้นะคะ ทำเงินให้เราได้เลยนะคะ ดอกไม้นี่นะคะ ว่าไปเนี่ยแพงกว่าผักอีก เพราะว่าคุณนายเคยปลูกผักนะ ราคาที่เราขายเนี่ยยังไม่ได้เท่าดอกไม้เลย เพราะว่า เอฟ ซี นะคะ ผู้หญิงเราเราเนี่ยชอบดอกไม้ค่ะ เห็นดอกไม้แล้วก็มีความสุขแล้วก็อยากจะปลูกดอกไม้ไว้ดูเล่นนะคะ สวนผักเราก็ต้องปลูกไว้กินด้วยนะคะ อย่าปลูกแต่ดอกไม้นะคะ แล้วเราก็ยังเอาไปทำได้หลายอย่างเนี่ยเอาไปปักในขวดพลาสติกนะคะ เอ่อ เราก็เอาขวดพลาสติกเนี่ยมาเจาะนะ มาเจาะ มาเจาะรูน้ำ น้ำออกเนี่ยนะคะ แล้วก็ปักไว้ข้างบน เดี๋ยวเขาจะห้อยย้อยลงมาเป็นพุ่มแบบนี้เลยนะคะ เอาแขวนเขาไว้หน้าบ้านจัดสวนหรือเราจะยกขายเป็นขวดขวดไปเลยก็ได้นะคะ ไอเดียนี้เนี่ยคุณนายเนี่ยทำเขาไว้ ทำคลิปเข้าไว้ใน YouTube เลยนะคะ เข้าไปติดตามกันเลยนะคะ ในคุณนายไอเดียใน YouTube นะคะทำสอน สอนให้ตัดขวดให้เจาะขวดนะ ให้ปลูกยังไงให้ดอกใหญ่ดอกโต ให้กิ่งใหญ่กิ่งยาวเอามาทำบอนไซขาย เป็นไอเดีย ดี ไอ วาย เพิ่มมูลค่าให้กิ่งแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายคุณนายแหวนเพชรเนี่ยให้มีราคาขึ้นมา นอกจากที่เราจะขายแต่กิ่งอย่างเดียวเนาะ เราก็ยังได้ใช้เวลาว่างๆที่เราอยู่บ้านเนี่ย ได้คิดไอเดียต่างๆนะคะ ให้เพิ่มรายได้ช่วยค่าน้ำค่าไฟค่ากับข้าวได้สบายๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็เอาส่วนหน้าบ้านมาให้ดูด้วยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องคุณนายไอเดียทั้งทางเพจทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องกราบสวัสดีไปก่อนกับแพรเซี่ยงไฮ้ในกระถางฟูๆแบบนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย